ลูกนี้ทำเราเล่นง่ายหน่อยนะแดงขึ้นคู่ ลูกนี้ผมเข้าเลยนะ 4,000 ใจพอเปล่า ถ้ามีใจก็ตามมาครับ ลูกนี้ ผมเข้าเลยฮะ 4,000
ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อ กัน เธอมีใครมาแทนที่
น้องชาแนลจากอิตาลีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนแจกใหม่ไม่ค่อยเห็นนะแต่เปิดให้ผมแน่นอนดอกนี้ 100% 100% ครับ ดอกนี้ผมบอกเลยนะ นี่ไง ผมเอายันได้นะ เราอย่าไปกลัวลูกทบ ลูกทบ ลูกเทิบนะ เขาไพ่มันสวยอยู่แล้วเอาหาห้องมันสวยๆแค่นั้นนะ เขาแดงต่อเลยนะ น้ำเงินยังไม่เคยตัวขึ้นตัวคู่นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกนี้เอาสวยเลยเนี่ย แดงคู่รออยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ 500ต้องทบอะครับ ถ้าไม่ทบอะ ตามเหนื่อยผมบอกเลย ถ้าเสียเท่าไหร่ต้องทบเท่านั้นเลยนะ โอ้ น้ำเงินขึ้นตัวคู่มาแล้ว อ้าวไม่เป็นไรครับ ทบเกินอีกเหรอ ทบแล้วอัพอีกเหรอ เอ้ย ทบแล้วอัพนี่ ถ้ามีทุนเนี่ยยังไงก็ได้นะ ผมว่าคนเรามัน จะทบผิดกันสักกี่ไม้กันเชียวนะ แต่10ไม้ผมเคยมาแล้วนะ พูดไว้ก่อนนะ ผมเข้าแดงเลยนะครับ 2,000 ดอกนี้ ทบอัพให้ดูเลย น้ำเงินไม่เคยขึ้นตัวคู่ ซึ่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ขอเป้า 30,000 ไปเลยครับ ก่อนไปเที่ยว โอ้ 30,000 นั่นแค่ทุนคืนผมนั้นนะ 7แต้มนำมาก่อน นี่ครับ ป๊อกโชว์เลย เป็นไง ลูกอัพ แค่นั้นแหละ จัดไปดิ สวยไป ห้องนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ตารางฮ่องกงเป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับ แต่ตรงนี้มีเส้นเดียวที่ยังไม่สวยเท่าไหร่นะ ลูกนี้ถ้าเกิดล่อเข้าไปที่น้ำเงินเนี่ย ขอเข้าน้ำเงิน500ดูแล้วกันเนี่ย เผื่อมันขึ้นตัวคู่มาเราจะได้ทบได้ไง จะได้ไม่ต้อง ผิดจังหวะนะครับ กะเผื่อไว้ไม้หน้าด้วยนะ
ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อจาก
บล็อก10ไปเลยครับ ดอกนี้ นี่ครับเอาไปแต้มหนึ่งนะ แล้วแดงขึ้นคู่อีกแล้วเนี่ย ได้ แดงขึ้นคู่ใช่ไหม โอเค มองตารางฮ่องกงแล้ว รอน้ำเงินอยู่เป็นปิงปองฮ่องกงนะครับ ไปเด 2,000 ครับ เข้าเลยเส้นนี้นะ กล้าวัด กล้าเล่นเลยนะ คิดซะว่ากำไรมาเล่นนะ กำไรในรอบนี้แล้วกัน
แต่ครั้งที่เธอไม่อยู่ ชีวิต เปลี่ยนไป ยังอ้างว้าง
อย่างน้อยก็เป็นแต้มแล้ววะนี่ไง
ใจ เหลือเพียงแต่ความ
นี่ไง เปิดมา8หลังเงี้ยโอ้โหหงายท้องกันนะผมบอกเลย ดอกนี้
ผ่าน วันที่มีแต่เรา
ขอนคู่มันก็มานะเอาจริงๆอ่ะ แต่ผมกลัวเข้าผิดจังหวะไงไม่ใช่อะไรผมไม่อยากเสียทบ2รอบนะผมขอเข้าไปที่แดงแล้วกันลูกนี้เล่นปลอดภัยนะ แต่ก็เลิกเลย
คิดถึงเธอทุกที ที่
คนเดียว เฮ้ย นัดกันมาเหรอไพ่อ่ะ เฮ้ยอ้าวอย่างนี้โดนผมแล้ว 100% นะครับ ได้อยู่นะแต่ว่าแดงเนี่ยถ้าเกิดมองจริงอ่ะมีหลุดมาตัวเดียวเองนะครับ ควรตามแดงคู่นะลูกนี้แต่ไม่เอาครับ ผมขอเข้าปิงปองแล้วกัน ผมไม่คิดเยอะนะ เข้าปิงปองขึ้น2ตัดนะครับจบเลย แค่นั้นแหละ ให้มันรู้มือกันไปเลย
สาวราศีพิจิก
สาวเราที่พิจิกอะไรอีกอะ
ท้วมร่างใหญ่ความรักจะมั่นคงยืน
โอ้ ใครมาดูดวงตรงนี้ นี่เพลงอะไรอะ โอ้โหไม่มีใครรู้นะ เฮ้ย มัวแต่ไปดูเพลงแล้วโอ้โหโดนกินเลยเวนเอ้ย ได้อยู่แดงมันขึ้นตัวคู่นะ จริงๆเลย ทันครับทันอยู่ โหลูกนี้ น่ากลัวมากเลย วัดตัดไปครับ1,000พอลูกนี้ไม่อัพนะครับขอทบไปแค่1,000พอ เพราะว่า ลูกนี้ปิงปองฮ่องกงมันรอแดงนะครับเส้นต่อไปก็แดงอีกผมกลัวแดงมันไหลนะครับตัวนี้ก็เลย เอาแค่แบบ กำไรนิดหน่อย โดนก็จะได้โดนนิดหน่อยบ้างนะครับ นี่ไงโดนกันได้นะว่าแล้วไหลเลยนะอย่างนี้ผมตามแดงอีกไม้นะดอกนี้ ต้องทบคืนนะทบตามคืนนะ เข้าแดงเลย 2,000 ในไวนะครับ ตารางฮ่องกงเป็นเส้นแดงนะ เฮ้ย เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ ถ้าไม่ได้ไม้นี้ย้ายนะครับเตรียมย้ายเลยเอ้ยเดี๋ยวต้องรอน้ำเงินอีกลูกหนึ่ง จะย้ายได้นะ นี่ไงบอกแล้วนะครับทบเอาจนได้นะ มาสวยอยู่นะเอาจริง เราแก้ไขสถานการณ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องพึ่งไอ้เขาให้ตรงนี้เนี่ย ไม่น่ามากดดูนะลูกนี้ผมตัดโชว์เลย เข้าน้ำเงินแบบเท่ๆนะครับ500ดูนะ
คนจะรักเหตุผลไม่เคยมี ก็ทุ่มเทหัวใจ คำที่ดีที่ซึ้งชวนฝันใฝ่
1แต้มนำมาก่อน นี่มี5แต้มแล้ว นี่5แต้มผมว่ากินละ ทุนมา12,000ครับ กินเลยนะครับดอกนี้ เฮ้ยเอิร์ธนี่ผู้โชคดีของเรานี่ว่ะ ได้รางวัลที่เท่าไหร่นะ เห็นไหมผมตัดคมๆผมบอกแล้วเนี่ยผมเข้าแดงต่อเลยเนี่ย เปลี่ยน dealer ว่ะ เอาละ
จะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ
วันนี้รักเธอ
อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร
อ่ะลูกนี้ผมเข้าแดงแล้วกันทุกคน ขอจบที่ลูกนี้เลยแล้วกัน บวกสัก10,000เดียวพอฮะ ตามเป้าผมแล้ววันนี้ หลังๆมาเราไม่ค่อยได้เล่นตามเป้าเท่าไหร่เลย ขอเอาแค่ตามเป้านะวันนี้กะมาเอาแค่10,000เดียวก่อนนะ ไม่30,000หรอก ผมว่านะ มันจะล่อผมอีก30,000เลย <laughs> มันจะล่อผมเพิ่มอีก30,000หรือเปล่า มันน่ากลัวตรงนี้แหละนะครับ โอเคมี6แต้มนะ อุ๊ย ไม่ให้ผมเลิกด้วยนะ ดอกนี้นะ โอ้โห แล้วโดนเลยนะ จั่วมาอย่างนี้ก็เสร็จมันดิ เสร็จเลยนะ หรือผมควรไปเลยเดี๋ยววะเนี่ย แม่ง เอาเข้า1,000ครับ ตัดแดงอีกลูกหนึ่งอะ เรามีมาอยู่ มาอยู่ มาดีเลยแหละ ไม่ใช่อะไร ถ้าเกิดจบตรงนี้ได้ผมจะได้มีคลิปไว้ลงด้วยไง จบได้แหละลูกเนี้ย ขอจบเลยแล้วกัน อยากเห็นไม้เท โอ้โห 20,000 เอามีดมาแทงผมไหมผมเท 20,000 อุ๊ย ชิบหายละ เลิกไหม อย่างเงี้ย เริ่มโดนแล้วนะ ผมไม่กล้าทบไม้ต่อไปแล้วอะแดงขึ้นตัว3เนี่ย นี่เลย ไม่เอาดีกว่า อ่ะ พึ่งหน่อยละกัน โอ้โห พึ่งไม่ได้เลยนะตรงนี้ ยึดอะไรดีไม่ขีดเหรอ ตาน้ำเงินเหรอ ไม่ยึดแล้วกัน
ใจจะเติมใจให้กันต่อไป ผมว่านะมันจะเข้าเป้าแล้วมันก็จะอย่างเงี้ยนี่ไงพลิกมาแดงนะครับ ถ้าเล่นเมื่อกี้ตามน้ำเงินแน่นอน
ด้วยว่ะเฮ้ยมีรูปด้วย
อ้าวแล้วมันไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เห็นว่าเนื้อคู่มันเป็นหนุ่มท้วมร่างใหญ่ไม่ใช่หรอ
ยังมาเชื่อหนังสือดูดวงอีกโถ่เอ้ยงมงาย
ผมคิดอยู่ว่า จะโชว์ไม้หมื่นก็ไม่เอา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  อยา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 ลูกนี้ผมขอไป1,000พอ <laughs> ได้อะไร ถ้าเสียแล้วใครจ่าย ไม้มั่น <laughs> พอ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  อ่ะดอกนี้ผมป๊อกได้อยู่นะครับ ผมเอาเข้าเป้าพอแล้วกัน เส้นนี้ เข้าปิงปองต่อนะครับ ถ้าเข้าแดงปุ๊บเราจะตามแดงอีกเม็ดหนึ่งลองดูนะอ่ะมา จัดครับกองเชียร์รอทำอยู่ ไอ้รอซ้ำกันสนุกขนาดไม่เท่าไหร่อะผมมานอนไม่หลับเนี่ยครับบอกตรงๆมัน30,000มันก็ไม่ได้เยอะ ขนาดนั้นสำหรับผมหรอกแต่ว่ามันก็นอนไม่หลับอยู่นะไปเสียแบบนั้นนะ <laughs> ขอร้อง นี่ไงผมสู้นะบอกแล้วนะผมจะเบิ้ลแดงอีกเม็ดหนึ่งอะตามปิงปองฮ่องกงนะครับ จะได้จบเลย เสียแล้วมันหัวร้อนใช่ เงินนะมี เสียนอนไม่หลับเนี่ย ลูกนี้ผมเข้าแดงปิดจ็อบเลยนะ เสีย500ยังเครียดเออ ผมเบิ้ลแดงเลยนะลูกนี้ให้ผมปิดจบสักทีเถอะนะ อยากจบใจจะขาด ถ้าไม่จบมานี่ผมหยุดแล้วนะ ไม่จบให้ผมอ่ะ มันหลอกผมไปทบอีกแล้วเนี่ย โอเคมันหลอกผมไปทบผมเลิกเลยแล้วกันเอา9,000แล้วกันนะครับ ขอตัดจบเท่านี้เลยนะ ไม่งั้นก็ไม่ได้เรื่องนะวนอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่งผมสุดท้ายผมทบปั๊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 บเข้าขึ้นไม้8,000เรียบร้อย เข้าสูตรมันเลยมันล็อกยูทผมอะ <laughs> ล็อกยูทผมตายเลย ล็อกกันอีกแล้วเออล็อกเกิน แต่ว่านี่สวยนะเดี๋ยวดูดิ ถ้าโป่งสวยจริงต้องออกน้ำเงินลูกนี้ ดูดิ เป็นไงพอมากดดูนี้ปั๊บน้ำเงินออกให้ผมไหมเฮ้ยมาว่ะภาษีดี4แต้ม เอาไปก่อน4แต้มแล้วกินด้วยนะเนี่ยดูทรงแล้ว เนี่ยแล้วกินด้วยนะโอ้โหน้ำเงินมาจริง อีกสักพันไหมล่ะ อีกสักพันไหมล่ะ <laughs> เอามาดิ ผมตัดแดงเลยลูกนี้1,000เงินเทมานี่เอ้ยอะไรใจเย็น เงินเลยเหรอไม่ใช่ถ้าเกิดตามโป่งลูกนี้เนี่ยเขาให้ไปแดงนะ แล้วไปเทอะไรอย่างนั้น เทลูกนี้ก็โดนผมนะ7แต้มมาก่อนเนี่ยป๊อก9เลยเนี่ย โอเคถึงเป้าจบนะ โอเคนอนหลับฝันดีแล้ววันนี้นะ <laughs> โดนจริง วันนี้ผม เอาจริงแล้วไง ไปเล่นกลุ่มใหญ่เขาล็อกยูทผม กลัวเกินหน้าเกินตาหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ดื้อมันไม่ดื้ออ่ะตัดได้อีกอันเนี้ยเนี่ยลูกเนี้ยแดงขึ้นคู่อ่ะ ดูที่มันจะไปหยุดที่ตรงไหน โป่งมาสวยจัด นี่ไงโป่งสวยเหรอ โป่งสวยจริงนี่ไงตายไปแล้วนะโป่ง <laughs> ตามโป่งก็หงายท้องครับดอกนี้ ชมไม่ได้นั่นแหละผมเลยไม่อยากจะเล่นนะเพราะมันจับจุดตัดอะไร ยากนะครับตรงโป่งเนี่ย มันก็แค่ยึดได้แค่นิดนิดหน่อยๆอ่ะเราเล่นตามสากลบวกกับฮ่องกงอ่ะดีที่สุดละผมว่านะ ไปจับตรงนั้นเอ้ยไอตัวนี้ไม่เข้าไอตัวนั้นไม่เข้าสรุปไม่กล้าเล่นนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่นะ เราต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่ โอเควันนี้บวกแล้ว10,000พอใจละ อีก8,000เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะครับ เอาคืนแน่ เรียบร้อยโดยตายได้อยู่ดีจริง เราเล่นเนี่ยดูให้มันเข้ากันนะสองฝั่งเนี่ยเล่นทบมั่นใจเลยอะตารางฮ่องกงเปิดไม่สวยตามไม่สวยไปเลยจบแค่นั้นนะครับ หรือมั่นใจว่ามีสวยมีอะก็เอาสวยไปเลยนะครับเนี่ยอย่างลูกเนี้ยเข้าไปเลยแดงนี่ผมเล่นให้ดูอีก500ที่ยังไม่เลิกเลย ไม่เลิก <laughs> ผมเล่นให้ดูเลย จะถอนก็ไม่ถอนสักทีอะหมดแล้วนั่งคุยอะ <laughs> ผมเข้าให้ดูเลยเนี่ยเข้าฮ่องกงเนี่ยดอกเนี้ย ปั๊บ ตองแม่มอีกแล้วมั้งนี่ไงเป็นไง ได้เพิ่มอีก500พอละดูนี้นะครับ พอ <laughs> พอ ขอร้อง ไม่ได้เลิกสักที พอถอนดีกว่าถอนดีกว่า เฮ้ยแต่มันเหลือเศษ500นะ <laughs> ไม่ได้เราจะคิดอย่างนั้นไม่ได้ เผลอๆได้อีกหมื่น <laughs> พอละ เข้าเป้าเลยครับเข้าเป้าละ เดี๋ยวมันจะร้อนกันเปล่าๆ เดี๋ยวจะกลัวมันจะยาวไม่ใช่อะไร ตามเป้าก็พอนะเดี๋ยวฝากไว้ก่อนอีก 8,000 เดี๋ยวมาเอานะวันนี้